สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม นะครับคลิปนี้เช้านี้นะครับก็ จะ เริ่มลงของกันนะครับนี่ ตอนนี้กำลังงับง่ายสายตูดครับ หาทำเลหาหม่องมอมอครับผม ตู้ลงก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับนั่นคิวแรก คิวแรกเก็บผ้าแล้วครับ นะครับนี่ คิวแรกเป็นของสมบัติทีมครับคิวที่สองเป็นของพี่น้องกันแล้วก็สมบัติทีมคิวสาม นะครับหนึ่งสองสามของผมก็เก็บผ้าเรียบร้อยนะครับรอ รอลงนะครับตอนนี้เคนยังไม่เห็นเลยนะครับ เคน เคนยังไม่มาได้ยินข่าวว่าอ่า ตาลี่ไป ตาลี่ไป ไปเรียกไปเอินเคียนอยู่ นะครับ หนีจากรถว่าได้ครับช่วงนี้บอกไว้ก่อน หนีจากรถไม่ได้ครับ โอ้งามเลยว่ะกัน อยากได้อ่ะโอ้ อ๋อดำเปื่อยๆเลยขัดซี่รถมันนี่เบาครับนี่ห่างเลย อ๋ออย่าถอยเข้าช่องครับมาดูกันครับ ถอยเข้าตรงนี้นะครับ ทั้งหมดสี่สิบกว่าคันนะครับประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ดคันนะครับที่ที่ผมเห็นอยู่ในใบ นะครับ อีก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  เอาเบาอีกอีก เอาละ เกือบรุดครับ หามองมุนมองส้นไหมล่ะพี่น้องไอ้ต่อมาทางนี้ได้อีกนี่ มาฝั่งนี้ได้อีกคันหนึ่งนะครับ รถเสียเบนซ์ครับผม <laughs> แก้ว ฝั่งนี้ได้อีกหนึ่งคันครับ นี่ก็รถสวยค่ายสาราชครับ เอาเกียร์น้อยครับเองครับผม ต้องห่วงเลยฝีมือสุดยอด โอ้ยสำบายมันพอนี่แหละเว้ย <laughs> สำบายเถอะ ไว้มือหนึ่งยองเลยวะดิแม่ ไปหาไปเล่นกับตาจ่อยครับผม
สวัสดีครับ
เห็นหนังครับเนี่ย
ดูหนังโป๊อยู่ครับ
เบิ้
ทางสี่
งแต่หนัง
ไปไล่จนกับแก้เขาขับรถ
เบิ้งแต่หนัง
ฮะ
จังหวะนี่ไปจอดใส่อันนี้
ไปไล่โชเฟอร์กับแก้โชเฟอร์เขาขับอยู่ไหนครับโอ้วัดโชเฟอร์ได้ไง
มาดู เท่าแก่น้อยโอ้ย
ลมแรงมาก
ล็อกกี้ครับ
ไม่จอดเลย
นางฟ้าตัวเนี้ยแม่นปะ
รุ่นนี้เนี่ยเบิ่นเขาเกียวไว้เลย ถึงว่าใส่แบบเขาธรรมดาเนี่ยข้ากากกันเนี่ยว่าเขาอะไรเนี่ย
จอดมาได้จอดมาได้
เขาก็มาอะไรอีก
โอ้วุ่นวายขนาดเลยว่าเรือท่าเรือ ขนาดรถว่าไหลดินี่ รถ นี่แป้งอยู่สองเจ้าหนึ่ง เจ้าของเขากับเจ้าทั้งนั้นรถสักแก้วป่ะ โอ้โหพาไปดูรถพี่ครับผม พาไปดูรถพี่ นอนตื่นไปบุ เพิ่นเมาข้าง โอ้รถเยอะนะครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นยังยังมีอีกนะครับ ไม่ใช่แต่ฝั่งนี้นะ เอาเสียหนูเฮ็ดสติกเกอร์ไหมตัวนี้ไหม ว่าสิ่งปูนด่วน น่าจะนอนนะครับ ดูรถครับ เรานอนเรานอน นาเลดตัวนี้ติดอยู่รถเสียหนูมาก่อนนี่นี่ แผ่นเลดตัวนี้ แต่พอดีขายไปก็ต้องถอดออกนะครับ เสียนุกจะถอดออก ครับกระจกนาซาครับ ครับพี่กินข้าว นู่นครับอีกคันหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นคันแรก ทักทายน้องเอ๋นะครับบรรยากาศตอนเช้าครับผม มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปแล้วเรากลับรถกันครับ บ่ไปต่อแล้วขั้นยัง ไปกันเลยครับ ทรงผมก็จะฟูๆหน่อยนะครับนี่ <laughs> ท้ากันแล้วพี่น้องไปว่าได้แล้ว
มาพ่อลูกพี่
เก็บเลยครับเก็บเลย <laughs> โอ้ห่อนห่อนจะเศร้าเลยครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะปูตู้เด้อ พาไปดูรถเท่าแก่น้อยครับ ก็ป้ายทะเบียนนี่จะบาทเนาะนี่เนาะ กรอบใหม่นะครับเนี่ยกรอบป้ายทะเบียนจะบาทเสียเนี่ย
อะไรครับ
กรอบป้ายทะเบียนอ่ะ นี่ครับ
พันแปดครับผม
พันแปดนะครับ เจ้าของรถครับผม
พันแปดพร้อมไป
นี่
ครับ
นี่ครับผมเจ้าของรถ อันนี้มือสองหรอกนะ <laughs> ผู้พอมือสองลูกไส้ขับนะครับสุดยอดเก่งมากๆเลยครับ ไปได้มาได้นะครับ ก็ขับแต่ในที่ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม กินข้าวแล้วเดี๋ยวเสีย
นี่แล้วครับผม
อ๋อ
แปดโมงครับ
บังฝุ่นครับ อ่ารถค่ายนี้จะแบบไอ้นี่อันนี้สร้างเดียวกันเพิ่นแม่นบ่เนี่ย สร้างสร้างบังฝุ่นน่ะ
ขอบคุณพันนี่สร้างร้านครับ
เดี๋ยว
สร้างร้านอยู่บลบือเฮ็ด แต่ว่าแบบคล้ายๆกันหมด
อืม แบบแบบอันเดียวกันเบิด
ครับลอกกันหมดแบบ แบบลอกกัน
<laughs> เนี่ยเนี่ยเห็นว่ามันนี่หักเนี่ยใส่อันใส่เหล็กแบบเนี่ย
ผมนี่ถอยตาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันนี่หักเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันเล่าเห็นป่ะ เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันคมนี่นะโดนโดนไปอ่ะ
ครับ
มันต้องใส่แบบกลมยังบ่หักของข่อยขนาดแผ่นบางๆนี่ยังบ่หักแค่เพียงมึงนะเพราะผมใส่เหล็กกลมเนี่ย ตัวนี้ก็เปลี่ยนไหม
แมนครับเปลี่ยนใหม่
แกล้งบ่ครับเนี่ย ไปดูบางฝุ่นหลังครับผม โอ้ยลงไงวะเนาะ นี่ก็เป็นรถตาตีครับ เอินไอ้นาดไปกวนนี่พุ่น ยังไม่ได้เก็บผ้านะครับได้คิวได้จ้ะ
ไปเพิ่นตรงจิบนี่จิบว่าครับ
อืม
เบิ่งตามเวลาเอาตามเวลาเขาเอาปะนะ
โอ้ จัดไป ขาดครับ
ห้อยคนขี่แบบนี้น่ะ จะห้อยคนขี่
<laughs> คนขี่เอาเถอะ
คือจังห้อยคือจังคนขี่ก็เหรอ
เอาอย่างดอกมันอยู่พี่พอดี ยังฝุ่นท้ายครับ สวยๆงามๆ โอ้ยอยากได้ไว้เบาแล้วก็ได้เห็นรถงามๆแล้วก็ได้ <laughs> เอาเงินเสือปะแล้วไปเล่นกับตาตีครับผม ตาตีก็จะเป็นสายบักฮอต นะครับบางฝุ่นตัวนี้จะจำง่ายๆเลยผมคิดว่าน่าจะมีคันเดียวด้วยแหละ <laughs> นะครับ เพราะว่าเรียนรถอยู่มีสภาพนี่เมื่อเห็นผู้ใดเห็นยังไงใช่ไหม ไอ้อย่างนะก็ได้ยินเสียงนะ ใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วย เขาเจ้าปรับสองหมื่น
มือสองมือสองขาดไปหูหนึ่งเนี่ยน้องถามมันกันมีผู้ใดสิซื้อวะนี่
เอาแม่นะประมูลเอาแม่
ขาดหูหนึ่งนี่
ของคนดังนี่นี่
เขาจะถือไป
<laughs> โอ้ยคือวางกันนะ
ท่านลงจะขั้นมั้ย
ว่าเขียนทันมาอยู่แต่รีบไปน้ำอยู่ แต่รีบไปตามเขียนอยู่ แต่ตีว่าเก็บหาไงเดี๋ยว
คนไม่ได้โตป่ะ
โอ้ยตกดอกตกยังไงก็เก็บแล้วอ่ะ
บักตอมมันมาจองไว้แล้วมันมามันจะเก็บ
โอ้ เออเนาะลืมเข้าออกมาก็ไปตอบเนาะ ไปแล้วกลับรถกันครับผม พาท่านผู้ชมเดินทัวร์มา หลายที่แล้วนะครับ เดินชมมาหลายทีหลายหม่องหลายวันละเหี้ยแตกเหี้ยแตนละ นะครับไป กลับรถกันครับ กลับรถกลับรถ ทางเก็บของผมหางรุ่นนี้สิเบาเลยผมว่า สิเบากว่าอ่า สิเบากว่าพวกหางที่พวกผมเรียนนะ สิเบากว่าหางพนัด นะครับไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม อาจมีคำพูดคำจาหรือภาพอะไรไม่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ